สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 29 ของ ทีทีเอซาวด์ Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ ในวิดีโอบล็อกตอนที่ 29 นี้จะถูกแบ่งออกเป็น 3F นะครับ ก็คือเป็น 29 30 31 นะครับ ก็คือผมจะพูดถึง ทฤษฎีบางๆนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เป็นปัญหายอดฮิตของระบบเสียงที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องใช้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ในระดับหนึ่งแต่ผมพยายามที่จะย่นย่อให้มันเหลือนิดหน่อยนิดเดียวแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีความปรารถนาหรือว่ามีแรงขับดันที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับ ก็รบกวนตามกันจนจบก็แล้วกันนะครับ โอเคครับในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงปัญหายอดฮิตของระบบเสียงนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ มันคืออะไร น่าใช่ไหมทุกคนงงใช่ไหมครับ อยู่ดีก็มามีเป็นเสียงปี๊ดอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมทำอย่างนี้ล่ะครับ เริ่มคุ้นแล้วไหมฮะ มันคือเราจะพูดถึงเรื่องของ feedback กันครับ feedback คืออาการการหอนของไมค์นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่า ในตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมาอารัมภบทกันก่อนว่ามันมีคุณสมบัติบางอย่างนะครับ ที่จะทำให้ ตัว feedback เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ตัว feedback เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ความถี่เดียวเหมือนอันนี้นะครับ นะฮะมันสามารถที่จะเกิดในความถี่ต่ำอย่างความถี่เบสก็ได้นะครับ มันสามารถเกิดที่ความถี่กลางอย่างกลางแหลมก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถพูดได้ว่าการหอนคือการหอนซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่มันหอนเนี่ยแน่นอนว่าคำว่า feedback เนี่ยมันแปลว่าการย้อนกลับนะครับ ก็คือสัญญาณที่เราพูดเข้าไมโครโฟนไปออกลำโพงออกมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็ย้อนกลับเข้าไปในไมโครโฟน แล้วมันก็ loop กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งที่ว่ามันเกิดเป็น feedback แล้วก็ค่อยๆ fade ตัวขึ้น ถ้าหลักๆ เราเข้าใจอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้าใจลงไปลึกได้ว่าปัจจัยในการเกิด feedback เป็นอย่างไร ลักษณะของการเกิด feedback เป็นอย่างไร feedback ประเภทของ feedback เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราจะสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ ว่าโอเค ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าไป implement ระบบเสียง หรือว่า คุณเป็น organize หรือว่าคุณเป็นลูกค้าที่จะทำพวกแผนความต้องการทางเทคนิคนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดได้โอเค เดี๋ยวรอบนี้นี่ฉันจะต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เพื่อให้ ฝ่าย sound เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นการ feedback ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ตัดเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชาร์ต ของ feedback นะครับ Audio Feedback อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือมันเกิดจากการที่เสียงที่เราพูดออกเข้าไปในไมโครโฟนนะครับ ออกมาทางลำโพง แล้วเสียงจากลำโพงเนี่ยมันย้อนกลับเข้าใหม่ๆนะครับจนแล้วมันก็วนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันฮึมขึ้นมานั่นแหละครับนะฮะและอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแต่ละความถี่ของ feedback เนี่ยมันสามารถเกิดได้ทุกความถี่นะครับแต่ว่าเรายังไม่พูดถึงตรงนั้นในเวลานี้นะครับเราจะพูดถึงระดับความดังกันก่อนว่าทำไม feedback หรือไมค์หอนเนี่ยมันถึงจะมีปัญหากับ งานอีเวนต์หรืองานคอนเสิร์ตหรืองานละครเวทีคือมันทุกงานที่มีระบบเสียงแล้วต้องมีการ amplify เสียงจากไมโครโฟนเนี่ยทำไมมันต้องมีปัญหาด้วยนะครับเราจะชี้แจงให้ทราบตอนนี้เลยครับ นะฮะโอเคเริ่มแรกนะครับก็คือว่าสมมุติว่าเราเปิดไมโครโฟน1ตัวนะครับแล้วเราเอาหูฟังเนี่ยใส่ แล้วก็ฟังเสียงตัวเองตอนพูดนะครับ เมื่อเสียงเนี่ยเริ่มจากค่อยที่สุดไปจนถึงดังระดับหนึ่งนะครับเราจะได้ยินแต่แค่เสียงของเราเท่านั้นนะครับเป็นเสียงที่ clean มากเคลียร์มากเหมือนกับเสียงที่ทุกท่านกำลังได้ฟังผมอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับนั่นเขาเรียกว่าจุดที่เป็น clean audio ครับคือเป็นจุดที่สัญญาณเนี่ยยังไม่ถูกรบกวนอะไรมากมายนะครับแน่นอนว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เสียงเนี่ยมันก็ออกลำโพงมาให้เราได้ยินด้วยเพียงแต่ว่าความดังที่มันออกจากลำโพงเนี่ยมันยังไม่ดังมากพอที่จะวนเข้าไปในไมโครโฟนตัวที่เราใช้จนกระทั่งเราได้ยินนั่นเองนะครับ เมื่อถึงจุดต่อไปครับ audio delay or reverb ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ การที่เสียงของลำโพงเนี่ยเริ่มไหลเข้ามากลับเข้ามาในไมค์แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องใส่หูฟังดูก็ได้ครับนะฮะลองจินตนาการดูว่าเราอยู่ในงานอีเวนต์นะครับแล้วก็เวลาที่ VIP กำลังขึ้นพูดอยู่เนี่ยแล้วเราเร่งเสียงให้ดังขึ้นเนี่ยมันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า พอมันเร่งขึ้นมาดังขึ้นเนี่ยแทนที่เสียงมันดังขึ้นเนี่ยเสียงมันจะดูบางลงครับมันจะดูก้องขึ้นมันจะดูแบบมันมีเสียงเหมือนกับเสียงตีกลับมันมี delay หรือมี reverb โผล่เข้ามาคือพูดง่ายๆคือว่าเนื้อเสียงเนี่ยมันไม่ได้สะอาดเหมือนกับตอนแรกที่มันยังค่อยอยู่นะครับเขาถึงเรียกตรงนี้ว่าเป็นช่วง audible delay or reverb ยิ่งคุณเร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความชัดเจนของเนื้อเสียงเนี่ยหรือ intelligibility เนี่ยมันจะต่ำลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเสียงจากลำโพงเนี่ยมันไหลเข้าไมค์ดังขึ้นเรื่อยๆโอเคครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่จุดที่เป็นสีเหลืองนะครับคือ threshold นะครับ threshold หรือ edge of feedback นะฮะจุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่นอกจากเสียงที่มันเร่งขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมีความบางลงหรือได้ยินความชัดเจนน้อยลงความสะอาดมันน้อยลงเพราะว่ามันได้เริ่ม loop เสียงจากลำโพงเข้ามาคราวนี้มันจะเริ่มมีว้องว้องแล้วครับเราจะชอบได้ยินเราชอบใช้คำพูดนี้ว่ามันว้องนะมันหึมนะมันวิดวีดนะอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบทะยานฟ้าฮืดเหมือนกับตอนที่ผมทำให้ดูตอนต้นนะครับพอขึ้นไปถึงข้างบนครับ semi controllable นะครับก็คือหมายความว่ามันเริ่มจะตืดขึ้นไปแล้วครับแต่ว่ามันยังอยู่ใน rate ที่ต่ำอยู่มันไม่ได้แบบพุ่งนะฮะก็คือมันค่อยๆ fade ขึ้นไปเหมือนกับตอนที่ผมทำให้ดูตอนแรกเนี่ย เรายังสามารถแก้ไขได้นะครับเป็นจุดนี้เรายังแก้ไขได้เรายัง control มันได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นไปถึงสีแดงเนี่ยครับมันไม่มีการ fade ให้ดูแล้วนะครับมันปืดเลยฮะ ปืดอย่างเงี้ยแล้วแบบทำอะไรไม่ได้นอกจากทำได้อย่างเดียวก็คือเราต้องหรี่เสียงลง หรือปิดช่องนั้นทิ้งก็คือแก้ไขได้โดยการปรับเลเวลเท่านั้นนะครับแต่พอเราลงมานะครับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งเรามาดูที่ semi controllable นะครับเรายังสามารถที่จะ แก้ไขได้โดยการใช้ EQ หรือว่าการลดความดังลงนะครับทีนี้คือ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าการหอนเนี่ยมันเป็นการหอนที่ความถี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะพอเราฟังเราจะรู้เฮ้ยนี่มันความถี่เสียงสูง อันนี้ความถี่เสียงกลางเอ๊ะอันนี้ความถี่เสียงต่ำหรือความถี่เบสความถี่กลางความถี่แหลมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ คนที่เป็น sound engineer เนี่ยเขาก็จะรีบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยสมมติว่าเขาคิดว่าเขาต้องการความดังในระดับเท่านี้จริง เขาก็ต้องมานั่งแก้ไขความถี่ที่มันเกิด feedback หรือมันหอนอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ให้มันหายไปนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเมื่อเราตัดความถี่ลงไปเนี่ยมันทำให้เนื้อเสียงหายไปด้วยครับ อย่างสมมติว่ามันหอนแหลมฟีดอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า sound engineer เนี่ยเขาตัดแหลมทิ้ง sound มันก็จะอู้ลงอย่างที่ได้ยินเนี่ยฮะมันจะอู้ลงอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่ แต่ว่าแน่นอนว่ามันยังทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ได้ความดังในระดับที่ต้องการอยู่บ้าง นะครับ พอลงมาตรงนี้ครับ ไอ้ข้างล่างเนี่ย audible delay or reverb เนี่ยกับ clean audio ตัวนี้คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องปรับอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือเรายังเร่งขึ้นไปได้จนกระทั่งว่ามันเข้าสู่ edge of feedback นั่นเอง นะครับ จุดที่มันเริ่มว้องว้องนิดๆนะครับ ไม่ใช่ว้องแบบใกล้ที่มันจะเริ่ม fade แล้วนะฮะ คือว้องนิดๆตรงนี้เนี่ยลงไปถึงจุดที่เป็นจุดค่อยสุดของเสียงเนี่ยเราเรียกว่า gain before feedback ครับ gain before feedback นะครับ มันก็จะเหมือนกับไอ้ที่เขียนอยู่ในไมโครโฟนเนี่ยนะฮะในตัวคู่มือนะครับเขาจะบอกว่าโอเค this microphone has high gain before feedback นั่นหมายความว่ายังไงคำว่า high gain before feedback ก็คือสามารถที่จะ มี กำลังขยายเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ threshold ท่อนบนเนี่ยได้มากนั่นเองนะครับ ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ ดังนั้นแปลว่าไมโครโฟนแต่ละตัวเนี่ยมี gain before feedback ไม่เท่ากัน เมื่อนำมาใช้กับระบบเสียงเดียวกันในงานเดียวกันนั่นเองนะครับ